สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องจูลี่กับแม่ออกงานสังคมค่ะ งานคาร์นิวัลค่ะ สนุกมากๆเลยค่ะ แต่จูลี่สนุกมากและดีใจมากเมื่อเห็นแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายเพ็ญมีธุรกิจจะทำแล้วก็จะให้เพื่อนๆได้ชมด้วยค่ะเพื่อนๆ คือยายเพ็ญไปหาลูกสาวเมื่อวานนี้ค่ะ เพียงแต่ไปรับผ้ามาเฉยๆ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะเพื่อนๆ ผ้าอันนี้ค่ะ ผ้าอันนี้ค่ะเป็นผ้าห่มเด็กอ่อนค่ะยายเพ็ญซื้อให้เขาเพราะว่ามันนิ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆ นิ่มมากเลยแล้วมันอุ่นค่ะ ด้านในมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอุ่นๆ เวลาเขานั่งรถเข็นก็จะได้เอาวางบนตักเขาอะค่ะห่อตักเขา เขาจะได้อุ่นที่ตัก หน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาวอากาศมันเย็นค่ะ ถึงหน้าร้อนอากาศก็เย็นมากค่ะ ทีนี้ยายเพ็ญเพิ่งจะได้มาค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญไปสั่งมาคือความเชื่อค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็ฟังครูบาอาจารย์มา เป็นการไม่ประมาทอันไหนมันดีก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะลูกสาวเขาเกิดปีละกาค่ะเพื่อนๆ คือปีนกหรือว่าปีไก่ ก็พอดีเลยค่ะ กับพญาครุฑเดี๋ยวให้ดูค่ะหนึ่งสองสามโอ้โหพญาครุฑค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ให้ชมใกล้ๆ เป็นพญาครุฑสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีเหรียญกอก้อนนะคะ ทั้งสองฝั่งยายเพ็ญจะเย็บติดผ้านี้ค่ะ ผ้าห่ม แล้วก็จะให้พนักงานช่วยให้เขาเอาคลุมบนตัวเขาหลังจากผ้าห่มอะค่ะเอาผ้าห่มคลุมแล้วก็เอาอันนี้คลุมอีกทีหนึ่งให้พญาครุฑนี้ป้องกันลูกสาวค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ายายเพ็ญมีบางสิ่งบางอย่างที่ยายเพ็ญเชื่อว่ามันมีอะค่ะ ก็เลยจะป้องกัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมด้วยค่ะ อันนี้ประตูด้านหลังค่ะ จะให้ดูค่ะ ปิดประตูออกมาก็จะมีภาพนี้ค่ะ <laughs> คือส่องหน้าออกมาข้างนอกค่ะยายเพ็ญติดด้านใน ให้หันหน้าออกไปข้างนอกอย่างนี้ค่ะ เอาอะไรมาติดเอาไว้ อันนี้ก็หน้าต่างห้องนอนค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญก็จะมีอันหนึ่งค่ะ หันหน้าออกไปข้างนอกค่ะ อันนี้ก็มีที่มาเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจะเล่าค่ะ อันนี้ประตูหรือว่าหน้าต่างห้องนอนค่ะ แล้วยายเพ็ญมีหน้าประตูด้วยค่ะเพื่อนๆ ด้านนอกประตูค่ะ เพื่อนๆก็เห็นแล้วเนาะ แต่ว่ายายเพ็ญไม่ได้อธิบายค่ะว่า นี่ค่ะ อันนี้ประตู ด้านนอกค่ะ หน้าบ้านค่ะเพื่อนๆ ก็ติดเอาไว้ที่หน้าประตู แล้วก็หน้าต่าง ประตูหน้าประตูหลังแล้วก็หน้าต่างค่ะเพื่อนๆ จักรเย็บผ้าค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายเพ็ญจะเย็บให้ลูกสาวค่ะ อย่างที่บอกนะคะ จะเย็บแล้วก็ดูว่าจะไปหาลูกสาวทันไหม ถ้าเกิดไม่ได้ไปวันนี้ ถ้าเกิดมันไม่ทันนะคะ ยายเพ็ญก็จะไปหาพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้คุณแฟนตื่นสาย ยายเพ็ญก็เลยตื่นสายไปด้วยค่ะ แกบอกว่าแกจะทำงานอยู่บ้าน แกทำงานพักหนึ่งแล้วแกก็ออกไปแล้วค่ะ ยายเพ็ญก็เลยไม่รีบไม่เร่ง มันก็เลยสายไปเลยค่ะทีนี้ ตรงนี้มันเป็นซิปค่ะ ยายเพ็ญก็เลยเอาซิปออก ทีนี้มันเปิดค่ะ มันเปิดตรงนี้ก็เลยจะเย็บให้มันติดกันนะคะเพื่อนๆ เย็บห่างๆก่อนค่ะ ไม่ได้เย็บนานแล้วก็เลยไม่ค่อยจะเที่ยงเท่าไหร่ค่ะมือ อุ้ย <laughs> ตกล่อง ตกล่อง <laughs> นานๆเย็บทีค่ะเพื่อนๆ นี่รอยเขารีด ก่อนที่ยายเพ็ญจะเย็บ ก็จะต้องเนาก่อนค่ะเพื่อนๆ ไม่งั้นผ้ามันเลื่อนค่ะ เพราะผ้าข้างล่างมันเป็นผ้ายืดหยุ่นได้ค่ะ มันก็จะเย็บยากอยู่สักหน่อยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยกะว่าเนาๆก่อน มันจะได้เย็บง่ายขึ้นค่ะ ผ้าหนามากเลยค่ะ เย็บได้อยู่ค่ะ ตอนแรกกะว่าจะเนาด้วยมือทีนี้มันใช้เวลาค่ะเพื่อนๆ เป็นไงคะเพื่อนๆ สวยไหมคะห่มอย่างนี้ค่ะห่มอย่างนี้ค่ะ <laughs> ไปค่ะเพื่อนๆ ไปเยี่ยมลูกสาวกับยายเพ็ญค่ะ <laughs> เย็บเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญจะเอาไปส่งลูกสาวค่ะ สวยไหมคะ เวลาเขาห่มเขาก็จะห่มอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> มันจะอยู่ตรงหน้าอกเขาพอดีเลยค่ะ เออ <laughs> เป็นการป้องกันตัว ป้องกันตัวค่ะเพื่อนๆ ป้องกันตัวกันคุณไสยค่ะ ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนค่ะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้กุญแจค่ะ แจบ้าน
พอแม่ไปถึงน้องจูลี่ดีใจมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่เสียงเพลงดังมากเลยยายเพ็ญก็ต้องรีบปิดกล้องเลยค่ะ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์แน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนมุมนี้ก็เป็นแสงสีเสียง แล้วก็ที่เต้นรำค่ะเพื่อนๆเขาทำสวยมากเลยค่ะ ดูสิคะ เพลงก็ดังน่าเต้น ยายเพ็ญก็ยังอยากจะเต้นเลยค่ะเพื่อนๆ อดไม่ได้คนที่ทำงานที่เขาดูแลเด็กนะคะ เขาก็ยืนเต้นค่ะ สนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะ
มาหาลูกวันนี้พอเข้าไปตกใจหมดเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> อยากให้ดูลูกสาว เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ ผมก็เป็นยังไง อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ผมแดงค่ะ ผมแดง นี่เป็นไงมั่งลูก <laughs> อยากให้อุ้ยนี่ดูเขาใส่วิกให้ ผมสวย ผมสวยอยากจะถ่ายจังเลยอ่ะ อยากจะถ่ายจังเลย <laughs> เห็นแม่มาก็พอใจค่ะเพื่อนๆ แล้วผมสีแดงเขาใส่ผมสีแดง เดี๋ยวยายเพ็ญจะลองใส่ยืมเขาใส่ดู เขามีคาร์นวัลกัน <laughs> ถูกใจ <laughs> ถูกใจอู้อยากจะให้เพื่อนๆดูหน้าจังเลยสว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 ยข้างนอกแล้วพอใจค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว <coughs> ไปเดี๋ยวแม่จะยืมสักหน่อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะยืมหมวกเขาใส่สักหน่อยค่ะเพื่อนๆ ต้องกลับมาอันนี้อีกแผนกหนึ่งค่ะ หมุนลูกสาวกลับไป อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ยืมหน่อยได้ไหม <laughs> ไม่ยืมหน่อยได้ไหมลูก ยืมหน่อยสิ ยืมหน่อย ยืมหน่อย <laughs> อุ้ย <laughs> แม่สวยไหมคะเอ๊ะแม่สวยไหมคะ สวยไหม <laughs> แม่เอาอันนี้ออกเพราะว่าเสื้อแม่มันร้อนนะลูก แม่ร้อน มาก็ถอดเสื้อไม่ทันเลยค่ะเพื่อนๆ เฮ้ย เฮ้ย เห็นแม่แล้วดีใจ ยายเพ็ญเปลี่ยนโฉมใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆ เปลี่ยนสไตล์ใหม่แล้วค่ะ ยืมวิกของลูกสาว อุ้ย แม่สวยไหมลูก แม่สวยไหมคะ ฮะ แม่สวยไหมคะคุณเก่ง อุ้ย <laughs> ออกมาข้างนอก ออกมาข้างนอกเรียกว่ายืมผม ยืมผมของหนู สวยไหมคะเพื่อนๆ สงสัยยายเพ็ญจะต้องซื้อวิกใส่เลยค่ะ <laughs> ผมยาว <laughs> Peace Peace <laughs> Yippee <laughs> เดี๋ยวจะวิกคืนลูกสาวเลยค่ะเพื่อนๆ หัวร้อนน่าดูเลย ใส่แค่นี้ยังร้อนละ เดี๋ยวจะเป็นจะต้อง เดี๋ยวแม่เอาเนี้ยออกก่อนลูก เอ้ย ร้อน ร้อน แม่ร้อนมากเลย <laughs> ตลกอ่ะ ลืมลูกเลย ลืมลูกเลย แม่สวยไหม แม่สวยไหมคะ <laughs> เดี๋ยวก็ยิ้ม สวยไหม แม่ยืมผมหนูสวยไหม สวยไหม
Se da.
เอ๊ะ โอ้ย <laughs> โหลนะ
Pynte seg litt borti gangen.
เขาเบื่อค่ะ เลยพาออกมาข้างนอกค่ะเพื่อนๆ เขานั่งอยู่ข้างในแล้วเขาเบื่อค่ะ เขาเริ่มบอก เริ่มหงุดหงิด พี่เพ็ญก็เลยพาออกมาข้างนอก ก็เลยพอใจ ใช่ไหมคะ ยะ ยะ เอ้ย แต่งตัวก็สวย เดี๋ยวให้ดูชุดเขาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะชุดเขา Peace เครื่องหมายเขาอะค่ะ เขามีเครื่องหมาย Peace นะคะ หลากสี ชุดสวยนะลูกนะนี่ แม่ยืมหน่อยได้ไหมเนี่ย <laughs> ยืมหน่อยได้ไหม นี่ชุดสวย เขาคลุมมาไว้ สวยค่ะเพื่อนๆ สีสดใส หลากสีเข้ากับผมเขาเลยค่ะ เข้ากับผมเลย <laughs> ลูกสาวแม่อยากจะถ่ายด้วย อยากจะถ่ายลูก อยากจะถ่ายวิดีโอลูกจังเลย หน้าตาก็สวยแปลก <laughs> <laughs> ดูผมเขาค่ะ เพื่อนๆผมเขา สีสวยสีม่วงๆ แต่งหน้าแต่งตาเอ้ยอยากให้เห็นจังเลย พาเขาออกมาแล้วก็ชอบใจค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญก็ดีใจค่ะ ไม่เห็นเขาเขาก็โอ้ยเห็นหน้าแม่แล้วเขาก็ดีใจ แม่ก็ดีใจ พอแม่เห็นเขาดีใจแม่ก็ตื่นเต้นไปด้วยค่ะ ดีใจไปด้วย โอ้ยใจมันคึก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  คึกคัก <laughs> ใจคึกคักเลยค่ะ เสียงดัง ข้างในถ่ายไม่ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเห็นหน้าเห็นตาเขาไม่ได้ เฉพาะสถานที่นี้เขาก็ไม่ให้ถ่ายเลยค่ะ แต่ยายเพ็ญถ่ายเอาบางส่วนค่ะ ถ่ายลูกโป่ง ถ่ายแสงไฟ เพื่อจะให้ดูบรรยากาศ ดีๆค่ะ <laughs> เขาเปิดเพลงด้วยค่ะ แล้วเพลงมันเข้า เพลงมันเข้า ไปเดินไปเดินมาอยู่ตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆก็ชอบ ใจ ชอบไหมหอมแก้ม อารมณ์ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ยยิ้ม แฉ่งเลย ได้ถ่ายรูปกับลูกสาวหลายรูปเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น เดี๋ยวให้ดูผมแดงๆเนี่ยค่ะผมแดงๆ ผมสีม่วง หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้งี้งี้เห็นแต่หูค่ะ <laughs> จ้า ชอบ ชอบชอบชอบ จ้าตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน แปรงทุกๆวันฟันจะสวยดี แปรงขึ้นแปรงลงเข้าสี วันละสองทีแปรงฟันแปรงฟัน ฮิ <laughs> ผมยาว ถ่ายเอาภาพน่ารักน่ารักหน้าประตูด้วยค่ะ แต่เสียงเพลงมันเข้าค่ะเพื่อนๆ เสียงเพลงดังค่ะ
เข็นเขาเข้าไปข้างในเมื่อกี้เขาไม่ชอบค่ะเพื่อนๆ เพลงมันดัง <laughs> เพลงมันดังและคนมันเยอะ เพราะว่า ทุกแผนกมารวมกันค่ะ มันเป็นห้องโถงใหญ่ เป็นห้องอาหารแล้วก็เป็นห้องโถง เป็นห้องรับแขกรวมค่ะ ทีนี้คนเยอะไฟมืดแล้วเพลง เสียงดัง เข็นเข้าไป ยายเพ็ญก็ต้องเข็นออกมาเลยค่ะ เขาไม่ชอบค่ะ
<laughs> ออกมาข้างนอกนี่ชอบอยู่กับแม่ ฟังเพลงแม่ดีกว่า <laughs> อันนี้ลูกสาวค่ะ ชอบฟังเสียงแม่ร้องเพลง ใช่ไหมคะ <laughs> ใส่วิกนี่ก็ร้อนเหมือนกันนะคะเพื่อนๆยายเพ็ญใส่แค่แป๊บเดียวเอง เพื่อสังคมค่ะ ลูกเข้าสังคม <laughs> คิดว่าคงอยู่ไม่นานหรอกค่ะงวดนี้ เมื่อวานนี้ก็มา แต่ว่ามาแป๊บเดียวค่ะ วันนี้ก็มาอีก ชีวิตมีอยู่แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ เกิดมาแล้วก็มีแค่นี้ค่ะ เอาใกล้แล้วเสียงเพลงคนดังแล้วเขาไม่ชอบกับเพื่อนๆ กลับค่ะ กลับค่ะ เพลงอ่ะผู้ใหญ่ชอบค่ะยายเพ็ญก็ชอบ แต่ว่าสำหรับลูกแล้วลูกเขาไม่ชอบค่ะ เพราะว่าเขาไม่ชอบเสียงดังมันเจี๊ยวจ้าวค่ะเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแม่จะกลับบ้านแล้ว ยายเพ็ญก็เลยเข็นลูกเข้าไปข้างใน ไปถ่ายลูกโป่งเขาแต่งนั่นแต่งนี่เยอะค่ะ แต่ไม่ได้ถ่าย เพราะว่าอายเขาค่ะ ถ่ายมานิดเดียวพอหอมปาก หอมคอ พอได้บรรยากาศนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่ได้เอาเสียงเพลง แต่อย่างน้อยก็ได้ภาพ ไฟแสงสีมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ บรรยากาศด้านในในงานค่ะ เพลงข้างในดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญอดไม่ได้ก็เลยเต้นแรงเต้นกานิดหน่อยค่ะ
สนุกมากเลยค่ะเพื่อนๆ จะกลับแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้ลูกสาวอาการดีค่ะ แต่เขาไม่ชอบเสียงดังค่ะเพื่อนๆ เสียงเพลงดังมากเลย พอยายเพ็ญเข็นออกมา เขาดีใจค่ะ <laughs> ดีใจแล้วก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายคุณแม่ดี แต่พอยายเพ็ญ เข็นเข้าไปในห้องโถงที่เขาเล่นเพลง <laughs> เขาก็บอกค่ะ เขาไม่พอใจ ยายเพ็ญก็เข็นออกมา แล้วก็เข็นเข้าไปอีก แล้วก็เข็นออกมาอีกหลายรอบ มันรู้สึกว่ามัน เนาะมันแทงใจเรามันเจ็บ เจ็บอยู่ข้างในค่ะ เวลา รู้แล้วก็เห็นว่าลูกสาวน่ะคิดถึงแม่ไม่อยากให้แม่กลับ และแม่ก็ไม่อยากจะกลับ แต่แม่ก็ต้องกลับค่ะเพื่อนๆ ร้องเพลงให้เขาฟังค่ะ เขาก็ชอบค่ะเพื่อนๆ อยากจะให้เห็นหน้าเห็นตาเขาจังเลย <laughs> ใส่วิกแล้วตลกมาก ยายเพ็ญก็เลยลองใส่วิกดูค่ะ <laughs> ใส่วิกกันทุกคนเลยค่ะ บางคนก็ไม่ใส่วิก บางคนก็แต่งเป็นเจ้าสาวอะไรเงี้ย บางคนก็แต่งเป็นโจรเป็นอะไร <laughs> ตามภาษา น่ารักดีค่ะ เขามีกิจกรรมให้คนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เขาจะมารวมกันทุกแผนกเลยค่ะเพื่อนๆ มีแผนกเด็กแล้วก็แผนกผู้ใหญ่ แผนกที่อายุมากแล้วเขามารวมกันค่ะ ดูเขาดูแลประชาชนดีค่ะ ถึงเขาจะพิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่เขาก็ให้เกียรติกันทุกคนและดูแลทุกคนเป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญไม่อยากจะทิ้งลูกมา แต่ก็ต้องจำใจ เขาไม่ชอบเพลงเสียงดัง เขาบอกแม่ <laughs> แม่ก็รู้เรื่อง แต่ว่ามันสังคมของเขาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญค่ะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆจงโชคดีปลอดภัย อยู่เย็นเป็นสุขอุดมสมบูรณ์ผาสุกทุกอย่างค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ สวัสดีค่ะ